โว้ย fuck แวนด้าพวกแม่งโคตรจะพปกันดาไอ้เหี้ยแวนด้าชอบดูดสติว่าไอ้เหี้ยฮุนเซนชอบดูดอินดิก้าโว้ย fuck แวนด้าพวกแม่งโคตรจะพปกันดาไอ้เหี้ยแวนด้าชอบดูดสติว่าไอ้เหี้ยฮุนเซนชอบดูดอินดิก้าไอ้มอง
ผมขับไปยิ้มไปอะนะครับวันนี้เนี่ย แหม ชื่นใจจัง <laughs> มันหลุดออกมาทั้งยวงเลยนะครับ เอ๊ะยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ยยังไง
You go with see. You go with see.
สวัสดีครับ พอดีว่าผมเพิ่งนึกได้นะว่า สิ่งที่มันจะมีผลกับรอบเครื่องของเราอะนะครับ นอกจากตัวคาร์บูเรเตอร์เนี่ย มันยังมีอีกตัวหนึ่งนะ นี่ หัวเทียนนะครับ แล้วก็มันเป็นของที่ เราสามารถทำเองได้นะ หัวเทียนที่ผมใช้ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับ มันจะเป็น หัวเทียนที่เขี้ยวมันยาวเนาะ เดี๋ยวนะ ชึบ นี่ ใช้สำหรับเครื่องของคุณปู่เรานะครับ เครื่องยนต์ สี่ เค นะ แล้วก็ มันอาจจะต้องใช้ อุปกรณ์ตัวนี้ เป็นบล็อกถอนหัวเทียนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่ติดรถเราเนี่ยมันเป็นเบอร์อะไรนะ ผมก็เลย สั่งมาสองเบอร์เลย เป็นเบอร์สิบหกกับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวเทียนดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่น่ายากเนาะ เป็นของที่เรา น่าจะทำเองได้นะครับ เผื่อว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องรอบเครื่องที่มันไม่นิ่งของคุณปู่เนาะ โอเค เดี๋ยวไปลองดูกันครับ โอเคครับ ก่อนเราสตาร์ทเครื่องนะ เดี๋ยวขอ โอเค นี่ครับ ตัวตัดแบตนะ กล้องเห็นไหมเนี่ย อ่า นี่ เราต้องหมุนวาล์วเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อให้ไฟมันในนี่นะ โอเค แนบยัง อีกอย่างหนึ่งก็คือเช็คระดับน้ำมันเครื่องเนาะจากการที่เราไปถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วก็ที่มันมีน้ำมันเครื่องรั่วซึมออกมาด้วยเราก็เช็คดูอีกทีนะว่าระดับมันขาดหรือว่ามันเกินมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ดูที่ก้านวัดได้เลยนะครับ เราก็เอาทิชชู่เช็ดก่อนเนาะเช็ดให้มันสะอาดนะครับแล้วก็จุ่มตัวก้านวัดลงไปอีกที รถแต่ละรุ่นเนี่ยตรงก้านวัดเขาก็จะมีระดับบอกนะครับว่าระดับสูงสุดหรือว่าต่ำสุดนะครับเราก็ดูรอยคราบน้ำมันเนาะหลังจากที่เราจุ่มลงไปรอบที่สองนะครับว่าระดับมันโอเคไหมซึ่งของคุณปู่เนี่ยก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับผมก็เลยไม่ได้เติมเพิ่มเข้าไปนะก็ ยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวลองติดเครื่องดูครับ ไม่ติดนะรอบแรก มาว่ะ รอบสามนะ เอ๊ะยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไง โอเค โอเคติดแล้วครับ ถ้าปล่อยแล้วมันจะดับไหมเนี่ย โอเค น่าจะได้แล้วนะ แต่ถ้าเปิดแอร์นี่ดับแน่นอน โอเคงั้นเรายังไม่เปิดแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราแค่ขยับเข้าไปในบ้านเฉยๆนะครับ เพื่อไปทำการเปลี่ยนหัวเทียนนะ อืม ทุกอย่างก็ยังปกติดีนะครับ พัดลมไฟฟ้านะ โอเค โอเค เดี๋ยวขอขยับรถเข้าบ้านก่อนนะครับ สำหรับการเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ผมก็จะทำเหมือนตอนที่เราเปลี่ยนสายเลยนะ ก็คือค่อยๆไล่ทำไปทีละสูบนะครับ เพื่อป้องกันการต่อสายหัวเทียนผิดเนาะ ก็เริ่มตั้งแต่หน้าเครื่องก่อนเลยนะครับ ก็ดึงสายหัวเทียนออกมานะครับ เราก็จะเจอตัวขั้วหัวเทียนเนาะ แล้วก็ใช้บล็อกหัวเทียนที่เราเตรียมไว้เนี่ยเสียบลงไปนะครับ ก็ตามคาดเลยนะว่าของเดิมที่ติดรถมานะครับ ขนาดบล็อกมันเป็นเบอร์สิบหกนะ ซึ่งมันจะเล็กกว่าของที่เราสั่งซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะที่ว่าเราเตรียมบล็อกหัวเทียนไว้ทั้งสองเบอร์นะครับ ก็สภาพหัวเทียนที่ถอดออกมาก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอาการเนี้ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะ แต่ว่าดูจากเท่าที่ความรู้ของผมเนี่ยคือสภาพมันก็แย่พอสมควรนะครับ ก็เทียบกันชัดๆเลยนะครับ ระหว่างของเดิมเนาะกับหัวเทียนที่เราซื้อมาใหม่นะครับ มันจะแตกต่างกันชัดๆเลยก็คือตรงส่วนเขี้ยวของมันนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมไปหาความรู้มาเนี่ย คือเครื่อง 4K นะครับ เครื่องของคุณปู่เนี่ยต้องใช้หัวเทียนที่เขี้ยวมันเป็นลักษณะเป็นเขี้ยวยาวแบบนี้เนาะที่เราสั่งซื้อมานะครับ มันจะเป็นแบบตรงตามสเปคของเครื่องนะครับ แล้วก็ส่วนขนาดของลูกบล็อกเนาะก็จะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ จะคนละเบอร์กับของเดิมนะที่ติดรถมานะ แล้วเราก็ใส่หัวเทียนอันใหม่เนาะ เริ่มจากใช้มือหมุนก่อนนะครับ ค่อยๆใช้มือหมุนเข้าไปก่อน เพื่อป้องกันเผื่อว่ามันปีนเกลียวหรือว่าเกลียวมันล้มอะไรแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยใช้ตัวด้ามขันเนี่ยในการขันให้แน่นอีกทีนะในตอนท้ายแล้วเราก็จะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทั้งสี่หัวเลยนะ แล้วก็มีหัวเทียนอันสุดท้ายอะนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันหลุดออกมาได้ยังไงนะครับ เหมือนไอตัวเบ้ามันนะครับ ตัวตัวถ้วยมันอะ มันหลุดออกมาทั้งยวงเลยนะครับ เราก็ค่อยๆแยกตัวหัวเทียนออกจากเบ้าก่อนนะ หลังจากนั้นก็ใส่ตัวถ้วยกลับลงไปที่เดิมนะครับ แล้วค่อยตามด้วยหัวเทียนหัวใหม่เนาะ ก็เดี๋ยวต้องคอยสังเกตว่าระยะยาวเนี่ยพอใช้ไปเนี่ยไอหัวเทียนตรงสูบเนี้ยมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ พอเปลี่ยนหัวเทียนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาลองติดเครื่องแล้วก็มาดูผลที่ได้กันนะครับ เรียกได้ว่าเห็นผลทันตาเลยนะครับ รอบเครื่องเนี่ยคนละเรื่องกับตอนอ่าก่อนจะเปลี่ยนเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองวิ่งกันหน่อยนะ ไม่น่าเชื่อนะครับ โอ้โห แบบดีขึ้นมากอะ เปิดแอร์นะ โอ้โห เป็นไง ดู วัดความสั่นจากเข็มน้ำมันนะครับ <laughs> โอเค เหลือเชื่อเลยวะ ล็อกตู้กันนะเออ แล้วก็มีตัวกระจกเนี่ยนะ มัน เออโอเค มันเลื่อนขึ้นยากมากเลยนะครับ ไอตัวตัวกระจกฝั่งคนขับเนี่ย เดี๋ยวค่อยไล่เช็คไว้นะ โอเค อืม รู้สึกได้เลยนะครับว่า มันวิ่งดีขึ้นมากเลยนะ เรื่องการเร่งการ รอบเดินเบาอะไรแบบเนี้ย โอ้โห ดีใจมากเลย เดี๋ยวเราลองไปวิ่งวอร์มหน่อยนะ เมื่อกี้ออกตัวเกียร์สองก็ยัง มีแรงอยู่นะ ไม่ต้องแบบว่าเค้นเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ดีใจจังเลย โอ้โห อืม ต้องงี้ดิ โอ้วันนี้แดดแรงมาก แต่ว่าเราไม่ห่วงนะครับเรื่องแดดเพราะว่า เรามีแอร์นะ <laughs> แปลว่าช่ำๆ โอ้โห อืมแต่ช่วงล่างนี่ดังมากเลยนะ ไม่รู้กล้องได้ยินปะ ตึงตังมากเลยนะ แล้วก็ค่อยๆว่ากันไปนะครับ ตามกำลังตามสภาพนะ ค่อยๆไล่ทำไป โหแต่เท่านี้ผมก็ ก็ดีใจแล้วนะ <laughs> ถ้าเทียบกับวันแรกอะนะ ที่ว่ารับตัวคุณปู่มาเนี่ย วันนี้นี่คือแบบ เยี่ยมเลย เอ๊ะแซงหน่อย เยี่ยมเลย แหม่ ผมขับไปยิ้มไปอะนะครับ วันนี้เนี่ย เหมือนกับเรา เราแก้ปัญหาที่มัน เขาเรียกอะไรอะ มันรังควานใจอะนะ ในที่สุดเราก็ เหมือนจะแก้ตรงจุดแล้วนะครับ เยี่ยมมาก โอเค รถติดนิดหน่อยนะ เหมือนจะมีงาน ดีเหมือนกันจะได้เทสตอนจังหวะรถติดๆด้วยนะครับ ว่าคุณปู่ยังมีอาการอะไรหรือเปล่านะ สุดยอดไปเลยคุณปู่ แม่ ชื่นใจจัง <laughs> อย่างน้อยก็น่าจะหมดห่วงไปได้หนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องรอบเครื่องรอบเดินเบาเนี่ยก็น่าจะ น่าจะจบแล้วนะ หวังว่าจะจบแล้วนะครับ เราก็จะได้เริ่มทำอย่างอื่นต่อเนาะ รายละเอียดอื่นๆ ช่วงลงช่วงล่างอะไรแบบนี้นะครับ โอเค โอ้โห ดูดิ ดูมาตรวัดความสั่นของเรา เห็นเขียวน้ำมันไหมครับ อันนี้เปิดแอร์นะ แม่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวอนาคตถ้ามีอะไรอัปเดต เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูอีกนะครับ ก็ฝากเอาใจช่วยผมกับคุณปู่ด้วยนะ <laughs> โอเค ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ